วันนี้นะคะพรีเซนเตอร์มาทั้งทีเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีโปรพิเศษแบบพิเศษจริง
เออ
ๆ เลยจัดให้เลยนะคะ
จ้ะ
คือนิสิต CG 5 ขวดแบบนี้นะคะ เป็นขวดละ 40 ml ราคาแค่ 990 บาท
โอ
เห็น้ไหม
เดี๋ยว
เลิศ
ฮะ
40 ml นี่ใช้ได้นานโขเลยนะ
5 ขวดเหรอ
5 ขวดค่ะ
ฮะ
5 ขวดจ่ายแค่ 990 บาท
เดี๋ยวก่อนนะ คือเข้าใจว่าขวดเดียวแต่นี่
คุณผู้ชมฟัง
เดี๋ยวนะ
5 ขวด
ดีๆนะฟังดีๆ
5 ขวด
ก็เท่ากับว่าตกขวดละ 198 บาท
Oh my god
นี่ไง เห็นไหมล่ะเท่ากับว่าเป็นการลงทุนกับผิวหน้าเดือนละ
โอ้ใช
198 บาท
่
คุ้ม
ตายแล้วตายแล้ว
มาก ๆเลยพรีเมียมทุกจุดเลยนะคะ
เออ
แล้วก็ทุกหยดของเขา
ถูก
เพราะว่านิสิตเนี่ยเขาเป็นแบรนด์เพื่อคนไทยจริง ๆ ค่ะ
5 ขวดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ขวดละนะ
เฮ้ยคือถ้าขวดละแพท่ก็ซื้อนะ
ใช
ใช่เพราะมันก็ใช่แล้วมัน
เอาตรง
40 ml มันได้เยอะ แล้วก็ดูเนื้อดูนวัตกรรมอะไรของเขามัน
แต่ถ้าอยากลอง
ถูกต้อง
นี่บางคน
ก่อน
นี่
ถ้าอยากลอง
บอกว่าอยากลองเนี่ยเดี๋ยวจะเดินออกไปซื้อเลยตอนเนี้ย
จริงนะ
จ้ะ
แบบซองมาแล้วค่ะเซอร์ไพรส์สุด ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็น CG นะคะ เรียกว่านิสิต CG แบบซองวางขายแล้ว
อืม
หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศราคาเพียง 49 บาท
โอ้ 49 บาทเท่านั้นแม่8
อ๋อ หรือเราอยู่ที่บ้าน
เนี่ยเห็นไหม
กรัม
เราอยากจะแบบใช้เลยเพราะเรามั่นใจ
พกพา เออก็เลยซื้อ5
990 ไปเลย 5
5
ขวด
ขวด
ขวด 990 คุ้มแสนคุ้ม
มาแบบเกิน
คุ้มจริง
งั้นเราก็ซื้อแบบนี้ดีกว่าแบบ990ดีกว่า
โทรเลย
ๆใช่มี 2 แบบ
หาซื้อได้ที่วัดสัน
วัตสัน CJ ทั่วประเทศ
CJ ถูกต้องค่ะ
อ๋อก็คือเข้าในส่วนของ
หลากหลาย
ยอดจริง
ความที่น่าเชื่อถือเลย แต่ว่าตอนนี้กับรายการเรานะคะ
ใช่ค่ะ
แชร์ข่าวก็คือดูเป็นโปรโมชั่นที่มันจะเกินไปเหมือนกันเพราะว่า
โอ้
5
5
ขวด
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 5 ขวด
อย่ามาอุบอิบขวด
990
ก็เผื่อว่าไง
990 คุ้มมากเลยอ่ะ
5 ขวด 990มันบอแ
ใช
แม่นแล
่
ม่นแล้ว
้ว
คุ้มแสนคุ้ม
ว้าย
40
4นี่คือ 40
ใช่แบบนี้นะ
ml ซึ่งอันเนี้ยยืนยันตรงนี้ว่าพี่กิ๊กเขาใช้จริง
ml เนี่ยฉันนั่งเนี่ยฉันเอาหน้าน่ะนั่งใกล้ๆ
อันนี้ใช้จริงค่ะ
เออ
แม่นะก็คือว่าไฝเฝยอะไรที่แม่เกิดมาเนี่ยเห็นแต่ริ้วรอยแม่คือมันใช่คน 50แมนบ
ดูดิ เบามาก
เบามาก
อ
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
เบามาก
แล้วผิวเผลคือโคตรกลิ้ง
นะพี่เนาะผิวดีเกิน
แม่ว่าลูกเอาไปใช้ก่อนเลยคนแรก
น้ำเลยอ่ะ
ใช่
ถูก